ปิ้งปุง สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็จะว่าด้วยเรื่องของการไปเบิกสินค้าสปอนเซอร์ครับผม ซึ่งในครั้งนี้เราก็ได้รับการสนับสนุนรายปีอะเนาะจาก Progress Thailand นะครับผมก็ในเรื่องของโปรเจกต์ผมว่าหลายคนคงสงสัยครับ เรื่องของวิธีการใช่ไหมพี่เออ
ใช่
ว่าทำยังไงอะไรยังไงถึงได้แบบมา ได้สปอนเซอร์
เป็นอินฟลูเอน
อินฟลูเอนเซอร์หรือว่าเป็นนักกีฬา
KOL
KOL หรือมาเป็นนักกีฬาให้กับทีม Progress ได้นะครับ วันนี้เราจะมาเล่าสั้นๆให้ฟังแบบกระชับให้ทุกคนแบบหายสงสัยกันนะครับเผื่อใครจะใช้เป็นแนวทางเนาะในการที่จะสร้างสรรค์ทีมหรือเดินตามรอย หรือว่าอาจจะพัฒนาปรับปรุงแล้วไปประสานกับแบรนด์อื่นๆ ค่ายอื่นๆ ได้เช่นกันนะครับผมก่อนอื่นเท้าความคือ Progress เป็นแบรนด์รองเท้าสัญชาติอเมริกันนะครับผมที่ มีมานานเหลือเกิน โดยเขาขึ้นชื่อเรื่องของรองเท้าผ้าใบ canvas แล้วก็ มีความยืดหยุ่นสูง เมื่อก่อนจะใช้ในกีฬาบาสเกตบอลครับผม ทีนี้ก็พัฒนาสรรสร้างมาเป็น authentic มาเป็นรองเท้าลำลองมาเป็นอะไรผ่านช่วงเวลามาจนถึงวันนี้เนาะไม่ง่ายเลยก็เป็นประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งของอเมริกันนะครับผม บางคนเขาก็เรียกว่า American Heritage ซึ่งส่วนตัวเราก็ชอบแบรนด์นี้มานาน ดังจะเห็นภาพผม ในหลายปีดีดัก ก็คือเป็นคนที่ชอบซื้อสินค้าของ Progress แล้วก็สะสมในรุ่นแปลกๆ คือผมก็ชอบสินค้าพวกนี้เกี่ยวกับแฟชั่นอยู่แล้วชอบแต่งตัวว่างั้นเถอะหมดเงินไปกับการแต่งตัวเยอะนะครับผมก็เรียนรู้เรื่องการแต่งตัว ทีเนี้ยผมก็ต้องบอกก่อนว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือว่าเป็น
KOL
KOL หรือไม่ว่าจะเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับเขาเนี่ย วางแผนเอาไว้ล่วงหน้าคือ เราทำทีมเซิร์ฟสเก็ตขึ้นมาเมื่อ 2 ปีที่แล้วที่มีชื่อว่า DRY SURFIN นะครับผมก็คือ ผมก็ดูจากทีมดังๆในประเทศไทยครับผมไม่ว่าจะเป็น Produce หรือว่าทีมอื่นๆที่เขาทำกันในรูปแบบของกีฬาสเก็ตบอร์ดนะครับผมหรือทีม BMX หรือว่าอื่นๆนะครับผมก็มองด้วย มาตรวัดของเราใช่ไหมว่าเอ๊ะมันทำยังไงวะถึงจะให้เขามาสนับสนุนเรา ผมก็เป็นเหมือนทุกคนแหละครับใช่ไหมพี่เออก็คือคลำทางไปเรื่อยๆก็คือเอ๊ะแฮชแท็ก
คลำทางไปเรื่อย
ใส่สินค้าแบรนด์เขาอยู่แล้วก็
ๆโอ้ย
ใส่แฮชแท็กเข้าไปด้วยดีไหมนะอะไรอย่างเงี้ย
จ้ะ
หรือแบบเอ๊ะเราจะยังไงดี ก็ทำเหมือนทุกคนนะครับ ก็ใช้ IG ใช้ Facebook นะครับ เป็นเครื่องมือในการสื่อสารโซเชียลไปถึงตัวเจ้าของแบรนด์เจ้าของผลิตภัณฑ์นะครับ ประมาณอย่างนี้แหละ ก็ทำไปสักพักหนึ่งทำจนลืมอ่ะทำจนแบบรู้สึกว่า
เป็นนิสัย
เป็นนิสัยก็คือทำแล้วก็เหมือนทำคืนให้เขา คือชอบแบรนด์เขาแล้วก็ทำให้เขาแฮชแท็กปกตินั่นแหละครับผมก็ทำเหมือนที่ทุกคนทำนั่นแหละผมเชื่อว่าทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าทำยังไงเนาะทีนี้ประเด็นอยู่ที่ว่า เขาเกิดมา touch กับงานที่เราทำคือเราเองอ่ะคิดว่าอยากทำ วิดีโอคลิปสเก็ตบอร์ดสั้นๆ แต่ว่าใส่ใจเรื่อง commercial spot commercial spot คืออะไร commercial spot ก็คือเราตีโจทย์ว่าเอ๊ะสินค้าเขาคงจะชอบอะไรหรือเปล่า นี่คือการทำการบ้านนะ มันก็ไม่ได้มั่วซะทีเดียวเพราะว่าเราก็เคยทำงานด้านอินฟลูเอนเซอร์มาก่อนเยอะเนาะพี่เอเนาะ
ใช
หลาย ๆแบรนด์คือจริง
่
ๆ ก่อนหน้านั้นเดี๋ยวท้าความว่าเดี๋ยวจะมั่ว
อืม
คือเราอ่ะเป็น KOL แล้วก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์และพรีเซนเตอร์ให้กับแบรนด์อื่น ๆมาก่อนไหม
คือเราทำมาเป็น10 กว่าปีแล้วนะ
ใช่ใช่ไม่ว่าจะเป็นลี กางเกงยีนลีรีวาย
อ่านี่ อ่า
หรือว่าจะเป็นรองเท้าไนกี้
ถ้าส่วนของเออเป็นอาหาร
อาดิดาสอะไรเงี้ย ของคุณเออร์เขาจะเป็นในเรื่องของอาหารเป็นพรีเซนเตอร์หรือว่าอะไรเงี้ยเราทำแบบนั้นมาก่อน แต่ทั้งหมดทั้งปวงมันเป็นแค่ port เป็นแค่โปรไฟล์เฉยๆเนาะ port เก็บเอาไว้เฉยๆ
เหมือน portfolio อ่า
คือมันก็ไม่ได้มีอะไรนะ แต่มีไว้ดีกว่าไม่มีไง
ใช่เพราะว่าทุก
ทำดีกว่าไม่ทำอะไรเงี้ย
ใช่แต่ทุกอย่างเป็น port คือเป็นคลิปวิดีโอเป็นรูปภาพถ่ายหรือว่าอะไรอ่ะอยู่ใน
ทำเหมือนที่เน็ตไอดอลเขาทำกันนั่นแหละ
ในทำแต่เราก็เก็บไว้เป็นอัลบั้มอ่ะใน Facebook อ่ะ
แต่ว่าเรา เราก็ไม่ เราเรียกว่าเราทำให้คนอื่นดูเหรอก็ไม่ใช่เอาว่าทำให้เราเองดูนี่แหละ
ไม่ใช่ เราเก็บไว้เป็นเหมือนไดอารี่
ไดอารี่ของเราอยู่แล้วไดอารี่
ของเรา
vlog เงี้ยเนาะทำเอาไว้อยู่แล้วเงี้ยแล้วก็ประกอบกับเรามาทำ
ร็อกเออ
YouTube ตอนนั้นเนาะพอดี แต่ยอดวิวก็ไม่ได้เยอะนะ
ใช่
คนดู100กว่าคน
100 กว่าคนโอ้ย
คนติดตามมีเท่าไหร่ไม่ถึง200มั้ง
อะไรนะ ไม่ถึง200คือมันค่อยๆเพิ่มทีละนิดทีละนิดทีละนิดตามวิดีโอที่เราอัดลงไป
ไม่ถึงไม่ถึง จนกระทั่ง ใช่แต่จนกระทั่งมันก็มาเป็นพลุแตกในยุคของเซิร์ฟสเก็ต
ใช่
มันเหมือนคุณทำอะไรมันก็เหมือนแทงหวยเนาะเราไม่มีสิทธิ์รู้ว่าคุณกำลังจะทำสิ่งนี้สำเร็จหรือเปล่า
ใช่
เหมือนลงเรือมาแล้วอ่ะ คุณไม่มีทางรู้ปลายทางอ่ะว่าเราจะใช้เวลากี่วันในการล่องเรือจะเจอมรสุมหรือเปล่า หรือเรืออาจจะเกิดอับปางหรือไปไม่ถึงฝั่งที่เราหวังว่า
กว่าจะไปถึงเกาะสมุยเนาะ
ใช่เราก็ไม่รู้ แต่เราก็มีแต่ความฝันกับความหวังว่าเราจะทำอย่างนี้ โดยที่เราดันมีลูกเรือมาด้วยพ่วงมาอีกโอ้หลายคนเลยเป็นน้องๆ แล้วเราก็ให้กำลังใจกันตลอดว่าเอ้ยเราจะลองทำโปรเจกต์อย่างนี้ดูนะไปเรื่อยๆ
มันค่อนข้างจะยากนะ
ใช่ ยิ่งกว่าโยนหินถามทางอย่างมันไม่รู้จะคลำอะไรด้วยซ้ำแต่ผมก็คิดว่าสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนเขาชอบประมาณนี้ก็คือพอจะเดาทางได้บ้าง ก็คือเหมือนอย่างน้อยกูไม่ได้ลงเรือโดยไม่มีเข็มทิศอะเราก็มีเข็มทิศมาแล้วเข็มทิศเนี่ยนำไปแล้วว่าอ๋อจะประมาณนี้นะ น่าจะไปถึงทางทิศเหนือได้โอเค ในตอนนั้นยังไม่มีคนทำคลิปวิดีโอใน YouTube ใน TikTok ใน Facebook ใน IG น้อยในสื่อใช่
เออในสื่อโอ
เพราะว่าเซิร์ฟสเก็ตมันยังไม่ดัง
เออ ใช่
เราก็เลยกลายเป็นเจ้าแรก ๆ ที่เริ่มทำแล้วก็มีคนเริ่มมองเห็น แต่ก็ยังไม่ได้เยอะ จนกระทั่งมันเปรี้ยงป้างพลุแตก แล้ว มันก็มีการติดต่อมาจากหลาย ๆ แบรนด์ เราก็รู้สึกดีใจแล้วก็ตกใจด้วยว่า เอ้ยเขามองเห็นเรานะจากแฮชแท็ก
อ่า
จากการ add ไปหาเขาโดยตรงเนี่ยแล้วเขาสนใจงานของเรา
ใช่แล้วเขาคัดเลือกเราจากหลายๆหมื่นคน
ใช่ใช่ใช่มันเราเข้าใจว่าเขาคงเลือกทุกคนหรืออะไรก็ได้ หรือคนดังคนหล่อสวย คุณอายุขนาดเนี้ยเราก็ไม่ใช่คนหล่อสวยไม่ได้แบบมาโฟกัสเรื่องนั้นผมก็โฟกัสแค่เรื่องภาพกับเรื่องการเล่นเซิร์ฟสเก็ตให้สนุกแค่นั้นเอง
ไม่แล้ว ใช่
แล้วก็แนะนำใครได้ก็แนะนำอะไรเงี้ยแค่นั้นเองทีนี้
เราก็ทำไปตาม
ตามหน้าที่ของเราซึ่งหน้าที่นี้ไม่มีใครจ้างนะเราก็ทำของเราเองมาตลอด
หน้าที่ของเราเรา เพราะเราทำเป็นปกติอ่ะ
เป็นนิสัยนั่นแหละ
เออใช้เป็นนิสัย
ทีนี้พอเขาติดต่อมาปุ๊บ เราโชคดีที่มีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน เป็นความฝันเนาะที่แบบเด็กสเก็ตจะมีแบรนด์รองเท้า
support
support Pro-Get เป็นแบรนด์ที่เขาเปิดโอกาสและให้โอกาสเราเยอะมาก ผมก็เลย มีคุณเออร์เป็นผู้จัดการทีมเนาะเราก็เลยคุยกัน2คนว่าเอ๊ะแต่เรามีทีมเราอยู่ประมาณ8คนเนาะ7-8 คน
เออเด็กๆได้ลองทำงาน
เด็กๆใช่ ได้ลองทำงานด้วยอะไรเงี้ยแล้วเขาก็พร้อมทำคือในกลุ่มเราทีม Dry Surfin เนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าต้องเป็นคนเล่นเก่ง เก่งที่สุดอะไรเงี้ยไม่ใช่
แต่ขอให้มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว
เอกลักษณ์เฉพาะตัวมีวินัยในการเล่น
มีวินัยในการเล่นมีวินัยการส่งงานคือแบบไม่ต้องจี้อะไรมากคือ
มีวินัยในการส่งงาน
brief งานเสร็จ
และสุดท้ายจี้ไหมก็จี้
จี้จี้เพราะว่า
<laughs> เด็กยังไม่เข้าใจ
เด็กยังไม่เข้าใจเพราะว่าการจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือ KOL อ่ะบางคนเข้าใจว่าต้องถ่ายรูปสวยๆต้องถ่ายอย่างนี้ไม่มันจะมีบริบท
มีความถี่ใช่
มีความถี่มีบริบทของมันแล้วก็ มีอะไรหลายๆอย่าง
เขาจะมีโจทย์มาให้อยู่แล้วบ้างล่ะ
ใช่มีอะไรก็ต้องทำตามโจทย์ที่เขาให้แล้วแต่เด็กแต่ละคนก็จะ
ในเวลาที่เขากำหนดทันต่อการออกปล่อย
ใช่
launch สินค้าออกใหม่อะไรเงี้ย
ใช่เพราะว่า
อ่ะทีนี้มาส่วนต่อมาก็คือ แทนที่เราจะมาแค่ใส่เล่นๆถ่ายภาพ Dry Surfin เราเป็นทีม Surf Skate อยู่แล้วที่เราวางเอาไว้ มาตรฐานการทำงานเราไม่ได้เน้นงานแข่ง ผมบอกทุกคนว่าผมไม่ได้เน้นงานแข่ง ผมกลับชอบไลฟ์สไตล์ street culture อยากให้ทุกคน ใช้ชีวิตประจำวันเล่นสเก็ตเนี่ยเหมือนอย่างหน้าลองหมุนด้านโน้นเนี่ยถึงละเมย่า ตรงนี้เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปเบิกสินค้า Pro-Get ด้านในนะครับผม ก็พยายามอยากให้เขาใช้ไลฟ์สไตล์ให้มันน่าสนใจ เพราะว่างานแข่งไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิต ผมมองว่างานแข่งเป็นการพัฒนาฝึกฝนตัวเองให้ก้าวพ้นขีดขีดหนึ่งเพื่อวัดขีดจำกัดเพื่อวัดระดับผลงานเฉยๆแต่ว่างานพรีเซนเตอร์งานนี้ไม่ได้เน้นงานแข่ง
ขีดจำกัด ค่ะ
เราก็จะพยายามที่จะ
มันแยกประเภทกันนะคือมันจะมีพรีเซนเตอร์สำหรับนักกีฬาพรีเซนเตอร์สำหรับขายของ
แยกประเภท ใช่ ใช่ แล้วก็
เออ
สองอย่างเนี่ยไม่เหมือนกัน คุณจะเป็นนักกีฬาที่เก่งก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งการเล่นก็ต้องมี ranking มีอะไรโอ้โหหลายอย่างอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่ง
อันนั้น ส่วนของนักกีฬา
อันนั้นเดี๋ยวผมจะมาอธิบายในส่วนของผม แต่ของเด็กๆเนี่ยไม่เหมือนกันอ่ะทีนี้กับคนที่กำลังจะมาร่วมทีมในอนาคตในปี 2022 เนี่ยเนาะผมก็มาคัดเลือกแล้วก็มานั่งไล่ๆดูจากผลงาน แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะเริ่มติดต่อไปละ ว่าใครที่จะสามารถมาร่วมงานกับเราได้บ้างทำงานเป็นทีมกับเราได้ไหมไม่เกี่ยงว่าต้องอยู่เชียงใหม่อยู่ที่ไหนในประเทศก็ได้
ก็แค่ขอคุยงานให้รู้เรื่อง
ใช่ให้ผ่านงาน
ให้ผ่าน
ทั้งหมดทั้งปวงอ่ะที่บอกมาทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นเร็วมากและแน่นอนที่สุดก็คือเขาติดต่อเรามาเอง เราไม่ได้ยื่นอะไรไปเลย เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องเรียนรู้ก็คือ
คือเขาจะคัดเลือก
เราอะตั้งหน้าตั้งตาเล่นให้ดีที่สุดใส่แฮชแท็กแล้วทำงานไป มันมองเห็นคุณจากแฮชแท็กที่คุณติดกันไปนั่นแหละ
แต่มันต้องคัดเลือกจากอีกหลายหลายคน
เป็นเอาเป็นร้อยเป็นพันคน
ใช่แล้วคุณต้องไป
ต้องใช้เวลานิดนึง
ใช้เวลาใช่ถ้าคุณเล่นสม่ำเสมอมีชีวิตไลฟ์สไตล์ที่โดดเด่น
น่าสนใจ
ใช่
ชอบแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นจุดดึงดูดทำให้ทาง
ใช่ แบรนด์สินค้า
แบรนด์สินค้าเขาสนใจในตัวคุณได้ง่ายขึ้นอย่างเงี้ยครับ
ใช่
อันนี้สำคัญมากนะ ทีนี้พอเราได้สินค้ามาปุ๊บผมก็วางโจทย์ว่าเราจะทัวร์ภาคเหนือ ทีนี้มันก็จะเริ่มมีความยากขึ้นละ ดูความเป็นไปได้ เราต้องไป survey
มันต้องจดก็เหมือนว่า
ไปลำปางไปลำพูนโอเค แล้วก็วางกำหนดมาแล้วเราไปเชียงใหม่เชียงใหม่กี่ที่ลำพูนกี่ที่ลำปางกี่ที่ ก็ Pro-Ked ตอนนี้มีวางจำหน่ายในห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศนะครับ และก็ซื้อได้ออนไลน์ อันนี้สำคัญเลยคือมันเป็นรองเท้าที่ใส่ง่ายมาก ใส่เข้ากับทุกชุด ผมไม่ใช่ว่ามาป้ายยาเสนอขาย
พื้นมันนิ่ม
ไม่ใช่ว่าตั้งใจจะมาเสนอขายเลยไม่เลย ผมอยากให้คุณดูความนุ่มของพื้นทำไมมันรับแรงกระแทกได้ดีทำไมมันถึงสามารถใส่ได้แล้วรู้สึกว่ามัน fit and comfort แน่นอนตรงนี้มันสำคัญแล้วมันก็ดู body shape ของมันอะใส่แล้วยิ่ง Pro-Ked Royal High เงี้ยผมชอบมาก เพราะว่าตัว canvas เขาหรือว่าพื้นเขาใส่แล้วมันแบบกระชับเข้ากับทรงรองเท้า แล้วก็แน่นอนว่ามันนุ่ม
แล้วก็เห็นมันทนนะ
ทนมาก เพราะว่ายิ่งถ้าเกิดจะใส่เล่นสเก็ต
รุ่นหนังกลับใช่ไหม
ใช่ที่เราเรียกว่าหนังกลับก็คือ suede เนี่ยตอนนี้มาแรงสุดก็คือรุ่น Pro-Ked Royal Plus นะครับผมเล่นเพราะตอนนี้ทีมสเก็ตเราจะเริ่มมีทีม longboard และทีม street skate เป็นแบบ old school นะคุณ old school ก็คือจะเป็นแบบเล่น bowl มั่งเล่นแบบแนว old school แต่เป็นทั้งทีมผู้หญิงทีมผู้ชายอะไรเงี้ยผมก็
ก็ไม่ได้คัดเลือกจากหน้าตาดีอะไรนะขอแต่งตัว
ไม่ ขอแต่งตัวสนุกสนุกมันๆ
มันๆแล้วก็
ให้อันนี้เน้นเหลือเกิน
ที่
เราก็อยากให้ทุกคนแบบสนุกกับการแต่งตัวด้วยกีฬาสเก็ตบอร์ดเนี่ยมันสนุกตรงที่มีการแต่งตัวมีการ present ตัวเองออกมาในแบบไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้น การเล่นเป็นยังไงการแต่งตัวก็เป็นอย่างนั้น ซึ่งตอนนี้เราก็มีนักกีฬาในต่างจังหวัดเพิ่มขึ้นอยู่ในเครือของทีม Dry Surfin คือเราก็บอกแล้วว่าไม่ได้จำกัดอยู่แค่เชียงใหม่ เพราะฉะนั้นเราได้ดูจากงานแข่งมาตลอดตัวผมเองก็เป็นกรรมการนั่นแหละ
แล้วก็งาน แล้วก็งานวิดีโอที่เขาส่งมาในกลุ่ม
ใช่ใช่ใช่ในกลุ่ม เชียงใหม่ Surf Skate Club ซึ่งในอนาคตก็กลุ่มจะมีการขยับขยาย เดี๋ยวจะมาบอกทีว่าขยับขยายยังไงนะครับผมก็ เท่าที่รู้ตอนนี้ก็คือเราก็น่าจะหาเพิ่มอีก 5 คน 5-6 ท่านที่อยู่ในต่างจังหวัดก็มีสินค้า support
สร้างพอร์ตให้ตัวเอง
ฉะนั้นก็
เขาแค่ขอเป็นมีวินัย
ในการส่งงาน
ในการส่งงานไม่งอแงแค่นั้นเองแล้วคุยกันรู้เรื่อง
ใช่ แล้วผลลัพธ์มันจะดีกับคุณเองเชื่อผมเถอะอ่ะเดี๋ยวตามมาเจอกันข้างบนวูบ สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่โปรเกตสาขาเมย่าเชียงใหม่นะครับผมก็ นี่ อันนี้เป็นโปสเตอร์ตัวเก่า แต่งานใหม่เนี่ยผมถ่ายค่อนข้างเป็น street นะครับผมก็ อันนี้ก็คือตัวที่เราเป็นหนังกลับที่เอาไว้ใช้สำหรับเล่น street หรือว่าเล่น street surf skate
ค่อนข้างจะทนนะคะ
freestyle ทนมากไม่ใช่ค่อนข้างทนเลยแหละ ผมรับรองเพราะผมใช้ค่อนข้างเล่นแบบหนักหน่วง ส่วนสไตล์มันๆหน่อยก็จะเป็นเนี่ยครับ Royal High พวกเนี้ย ก็จะออกแนว Heritage ก็คือคลาสสิก ก็สวยมาก เพราะว่าใส่แล้วมันเรียบง่ายดีผมชอบ
ใส่ไปออฟฟิศใส่ไปทำงานได้
การดีไซน์
ก็ดูสุภาพแล้วก็เรียบร้อย
ใช่ใช่ ก็ เนี่ยครับ มันก็จะมี Royal Plus เนี่ยเยอะเกี่ยวเฉพาะ Royal Plus ไอ้สองแถบนี่แหละ มันเลยดูพิเศษ แดงน้ำเงินที่มันค่อนข้างจะชัดเจน
น่าได้ ใช่
อะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่รุ่นอื่นๆก็สวยครับผมอย่างกราฟฟิตี้อะไรเงี้ยก็ยังดี มีความพิเศษเป็นสีเขียว olive mix and match มันก็จะสนุกอ่ะมันสามารถที่จะแบบแต่งตัวได้มัน present ตัวเองออกมาได้เยอะ เลือก spot ที่เล่นสวยๆถ่ายวิดีโอมันๆอ่ะวิดีโอที่มันแปลกๆมุมกล้องวิว
อย่างผู้หญิงก็น่ารักผู้ชายก็ดูเท่
นี่แหละจะทำให้เขาสนใจนะครับ
ใช่
ทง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 ก็อย่างที่บอกคุณผู้หญิงมาดูเคส ตึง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 
เพราะว่าเคสผู้หญิงก็ใส่เล่นเซิร์ฟสเก็ตได้เหมือนกัน
ใช่ครับ
อันนี้สำหรับเด็กมหาลัย ก็จะเป็นสีขาวสวยๆใส่ชุดกับนักศึกษาน่ารัก
ก็ ในส่วนของเคสเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมารีวิวให้ทีหนึ่งเพราะว่าเคสก็จะได้ร่วมรายการแล้วก็เราก็ได้ทำทีมร่วมกับเคสด้วยเดี๋ยวเรามาว่ากันว่าเป็นทีมแบบไหนนะครับผมแต่แน่นอน สาวๆที่เล่นสเก็ตคุณมีสิทธิ์นั้นแน่นอนก็แนว
ใช่
โอเคก็ เสร็จแล้วครับกับงานเดี๋ยวผมดูรถก่อนอ๋ออันนี้
โอ้ยรถไม่มีนะ
ต่อในช่วงของปี 2022 นะครับผมปีหน้าและปลายปีนี้ก็เป็น winter ก็จะมีโปรเจกต์ที่จะทำให้แบบทุกคนเล่นเซิร์ฟสเก็ตแข่งขันแบบออนไลน์นะครับผมแต่ออนไลน์ของเราไม่ได้ยุ่งยากเลยส่งคลิปมาแล้วก็แฮชแท็ก แค่นั้นเองเท่านั้นแหละครับเดี๋ยวแคมเปญต่างๆจะออกพร้อมๆกันเนี่ยในไม่กี่สัปดาห์นี้แหละเนาะก็อยากให้ทุกคนร่วมสนุกกันเราจะได้มาเป็นทีมเดียวกันมาเป็นส่วนหนึ่งในงานเดียวกันนะครับผมว่า สเก็ตอาชีพไม่ได้ไกลเกินฝัน ไม่ได้ยากเหมือนสมัยอดีต ตอนนี้โลกมันไปไกลละ ไม่แน่ตัวคุณเองตัวตนของคุณเองอาจจะไปส่งตัวเองไปดังในต่างประเทศก็ได้ โอกาสมาถึงแล้ว สู้ๆนะทุกคน ไปแล้วสวัสดีครับ